สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีไฟปรารถนาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกท่านโชคดีครับที่ได้ฟังคลิปนี้ ในภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบันครับ การที่เราประหยัดอย่างเดียวนั้นมันเป็นเพียงแค่การชะลอเงินออกจากกระเป๋าเราให้ช้าลงเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่มีรายได้แล้วครับเราต้องหารายได้เพิ่มสิครับก็คือการประหยัดแล้วมันได้ประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วมีธุรกิจเสริมรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับและท่านที่ไม่มีงานประจำก็ให้หาธุรกิจที่มันเปิดโอกาสอิสระเสรีทางอาชีพเพื่อสร้างรายได้เพิ่มไงครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ1นาทีคุณมีค่าเท่าไหร่ล่ะครับวันนี้สมมุติว่าเงินเดือน 30,000 ถ้าซอยเป็นวันนะครับก็คือวันละ 1,000 ถ้าซอยเป็นชั่วโมงล่ะครับ125 บาทต่อชั่วโมงนะฮะซอยออกมาเป็นนาทีละครับ 2.08 บาทต่อนาที และค่าโทรศัพท์ครับ บาทกว่าแล้วครับเอายังไงดีครับคุณครับ โทรศัพท์มือถือมันคือสิ่งจำเป็นที่สุดในชีวิตครับ นอกเหนือจากปัจจัย4แล้วโทรศัพท์คือปัจจัยที่เท่าไหร่ล่ะครับแล้วแต่คนจะนิยาม แต่ โทรศัพท์มือถือ มันคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับ แน่นอนเมื่อโทรศัพท์มือถือคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อินเทอร์เน็ตมันคือลมหายใจครับขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เมื่อคุณใช้มันแล้วคุณก็ต้องจ่ายสิครับวันนี้คุณจ่ายอยู่เดือนละเท่าไหร่ละครับ300 500 800 1,500หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ วันนี้คุณอยากจะจ่ายถูกหรือจ่ายแพงแล้วครับ ดูสิครับตัวเลขฮะเดือนละ300นะครับปีละ 3,600 10 ปี 36,000ครับโอ้โห 1,500ครับ 18,000ครับ 180,000นี่คือค่าโทรศัพท์นะครับลองบวกตัวเลขย้อนหลังถึงเวลาที่จะประหยัดหรือยังนะครับ นี่ไงครับโปรที่เรานำเสนอครับจากค่ายสีฟ้าครับซุปเปอร์เซฟครับโอ้โหอินเทอร์เน็ต 4G 5G เริ่มที่8 เมกนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น 1,490 ต่อปีนะครับถ้าเฉลี่ยก็เดือนละ125 บาทตกวันหนึ่งไม่ถึง5 บาทครับ ทุกท่านครับที่สุดของ การใช้โทรศัพท์ก็คือเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับจะนอนก็ยังต้องเล่นตื่นมาก็ต้องเล่น เราก็เปลี่ยนมือถือเนี่ยเป็นเครื่องผลิตเงินให้เราซะเลยมันไม่ดีกว่าแล้วครับเพราะโลกทั้งใบอยู่ในมือถือเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงครับ ประหยัดแล้วได้ประโยชน์กับ Top Up to List ครับ เราเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ถึง4ไซส์4แพ็กเกจนะครับ S M L และก็ XL ครับ ค่าลิขสิทธิ์นะครับ 499 รับคอมมิชชั่นสูงสุด 5,000 ต่อวันครับ 150,000 บาทต่อเดือนครับ แพ็กเกจ M ครับ 3,699 รับคอมมิชชั่นสูงสุด 15,000 ต่อวัน 450,000 ต่อเดือน แพ็กเกจ L ครับ 8199 ครับ รับคอมมิชชั่น 35,000 ต่อวัน 1,050,000 ต่อเดือน รับคอมมิชชั่นสูงสุดแล้วนะครับในไซส์ L 1,50,000 ครับ ไซส์ XL ครับ 17,299 รับคอมมิชชั่นสูงสุด 75,000 ต่อวัน 2,250,000 ต่อเดือนครับ 1 บัตรประชาชนมี 1 สิทธิ์นะครับ ไม่สามารถที่จะเลือก up size up level ได้นะครับ ต้องปรึกษาผู้แนะนำของท่านดีๆนะครับไซส์ S นะครับ ก็ไซส์ S ตลอดไปนะครับ up ไม่ได้นะครับ ถ้า up size up level เมื่อใดถือว่าเป็นการระดมทุนผิดกฎหมายครับนะฮะนี่คือผลประโยชน์สูงสุดของท่านนะครับ ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวผลกำไรตลอดชีพตลอดไป Top up to live Top up your life เติมเต็มความสุข เติมเต็มความรัก ยกระดับความร่ำรวยให้กับทุกทุกคนในทุกทุกวัน